แชร์เทคนิคที่ผมใช้หัดเชื่อม MMA ที่จะทำให้เพื่อนๆที่เพิ่งเชื่อมมือใหม่ หัดเชื่อมได้ง่ายมากขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อตู้เชื่อมไปแล้วนะครับหมดกำลังใจในการหัดเชื่อมครับเพราะรู้สึกว่าการเชื่อม MMA เนี่ยมันยากเหลือเกิน จริงๆแล้วก็มีกูรูหรือว่าพี่ๆช่างหลายคนนะครับแนะนำวิธีหัดเชื่อมเบื้องต้นไว้เหมือนกัน ซึ่งบางวิธีอาจจะค่อนข้างเข้าใจยากนะครับและบางวิธีก็อาจจะใช้เวลาฝึกค่อนข้างนาน บอกทุกคนก่อนนะครับผมไม่ใช่ช่างเชื่อมมืออาชีพนะครับผมเป็นคนเชื่อมงานแบบ DIY งานที่ผมเชื่อมอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนพี่ๆช่างที่เขาเชื่อมงานทุกวัน แต่งานที่ผมเชื่อมก็แข็งแรงเพียงพอที่เราจะเอามาใช้งานในบ้านของเราเองได้ครับและวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ยังเชื่อมไม่เป็นเลยจริงๆ ดูหลายคลิปแล้วลองหัดเชื่อมแล้วก็ยังเชื่อมไม่ได้ ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ดูนะครับสำหรับการหัดเชื่อมครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆหัดเชื่อมจากเหล็กเพลทครับหรือว่าเหล็กฉากที่มีความหนาสักหน่อย จะหัดได้ง่ายกว่านะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อมเหล็กกล่องบางๆ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับยังไม่ต้องรีบทำลายเกล็ดปลาหรือลายมังกรพี่ๆช่างหลายคนนะครับเขาจะสอนให้เราปรับไฟต่ำไว้ก่อนประมาณ 60 นะครับเพราะว่าเขากลัวว่ามือใหม่จะทำงานไหมแต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับไฟสูงไว้ก่อนเลยนะครับจริงๆปรับสัก 80 จนถึง 100 ก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะปรับไป 130 เลยก็ได้ ลองทดสอบเชื่อมให้เหล็กไหม้ดูก่อนครับแล้วทำไมเราถึงควรหัดเชื่อมให้เหล็กไหม้หรือเหล็กทะลุก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ครับว่าถ้าเหล็กทะลุเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่งั้นเราจะมัวแต่กลัวนะครับว่าเชื่อมไปเดี๋ยวเหล็กมันจะทะลุเดี๋ยวเหล็กมันจะทะลุเอาให้ทะลุก่อนเลยตั้งแต่ครั้งแรกครับที่สำคัญการหัดเชื่อมแบบนี้จะทำให้การ spark ครั้งแรกติดง่ายด้วยครับผมจะให้ดูนะผมปรับไฟไปอยู่ที่ 130 แอมป์นะครับ อันนี้ 80 แอมป์ ส่วนอันนี้ 60 แอมป์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าเรายิ่งปรับแอมป์ต่ำเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งเริ่มงานยากเท่านั้น เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าถ้าเราใช้ไฟที่แรงเนี่ยเราจะอาร์คติดง่ายแล้วเราสามารถเชื่อมงานต่อได้ง่ายนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดไฟแรงในการเชื่อมตลอดนะอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้น หลายคนไปเริ่มจากไฟต่ำเกินไป เพราะว่ากลัวว่าเหล็กมันจะทะลุนะครับผมแนะนำว่าให้เริ่มจากไฟสูงจะง่ายกว่าครับซึ่งเวลาเราใช้งานจริงเราก็ค่อยๆ ปรับไฟให้เหมาะสมกับขนาดของเหล็กที่เราเลือกครับเรามาดูรอยเชื่อมนะครับอันนี้ ไฟ 60 อันนี้ไฟ 80อันนี้ไฟ 130 เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าไฟยิ่งแรงเนี่ยรอยเชื่อมยิ่งซึมลึกนะ สำหรับคนที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือแตะไปปุ๊บนะครับตัวธูปเชื่อมเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับเหล็กเลยนะ ต้องคอยมาหักออกเนาะหรือว่าพอเราแตะไปแล้วนะครับมันเดินไฟไม่ต่อเนื่องแตะไปแล้วแล้วสะบัดหลุด ทีนี้บางคนเขาก็จะสอนว่าให้สะกิดแล้วตวัดสะกิดแล้วตวัดสะกิดแล้วตวัดแบบนี้นะคือจะบอกว่าถ้าเป็นมือใหม่อ่ะยังไม่ได้ทำจนชำนาญอ่ะมันยาก หรือบางคนนะครับเขาก็จะบอกว่าให้แตะแล้วยก แตะแล้วยกดูหาระยะนะครับ ซึ่งถ้าฝึกสักหน่อยหนึ่งก็จะทำได้ ทีเนี้ยวิธีที่ผมใช้หัดนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันควบคุมได้ง่ายนะครับ คือการเอามืออีกข้างหนึ่งเข้าไปลอง แต่เพื่อนๆจะต้องใส่ถุงมือกันไฟนะ คือพอเวลาเราแตะแล้วนะครับ ให้เราเอามือนิ้วรองไว้อย่างนี้นะ แล้วเราแตะนะครับ แล้วค่อยๆยกนิดเดียวเห็นไหมใช้นิ้วเนี้ยเป็นตัวช่วยยก control เนาะถ้าเราเอามือจับนะครับแล้วยกลวดแบบนี้มือใหม่มันจะทำยากเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมจะใช้นิ้วข้างนี้ในการสอดเข้าไปนะ วางนะครับ แล้วก็ค่อยๆยกแบบนี้ เห็นไหมระยะยกตรงนี้ไปบอกเป็นขนาดจริง ๆ ไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ที่กำลังไฟที่เราปรับด้วยนะครับ แต่การ control ในการยกเห็นไหมผมจะใช้นิ้วนี้นิ้วมือซ้ายนะครับ นิ้วชี้มือซ้ายในการช่วยยกแบบนี้นะครับ เราจะสามารถ control เริ่มต้น control ได้นิ่งกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดู เอานิ้วนี้สอดเข้าไปนะครับ วางไว้เลยเหมือนแทงสนุกเกอร์เลย ตรงนี้ผมแนะนำว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบลากนะครับ ให้เราฝึกแตะแล้ว arc ให้ติดหลาย ๆ ครั้งก่อน เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆทำงานเนี่ยเราจะได้สามารถ arc ได้ทุกครั้งและติดทุกครั้งครับ พอเวลา arc เราแม่นยำปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต่อไปทำอะไรก็จะง่ายขึ้นครับ อย่างที่2นะครับพอเราเริ่มเชื่อมแบบนี้ arc ติดง่ายแล้วนะครับ เราเริ่มหัดเชื่อมให้เกิดบ่อหลอม แล้วทำการลากเส้นครับ ซึ่งการลากเส้นนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆลองหัดทั้ง2แบบนะ วิธีการหัดเชื่อมนะครับ ผมจะดึงลากลวดมาข้างหลังเป็นเส้นตรงก่อนนะ ซึ่งวิธีนี้มันยังไม่ใช่วิธีการเชื่อมเหล็กนะครับ แต่เป็นวิธีการประคองลวด พอเราดึงมาข้างหลังเสร็จปุ๊บเราลองดันไปข้างหน้าบ้าง ลองดูว่าความแตกต่างระหว่างดึงไปข้างหลังกับดันไปข้างหน้าเนี่ยต่างกันยังไงทำยังไงแล้วลวดหลอมละลายอย่างต่อเนื่อง แบบฝึกหัดที่เราจะฝึกตรงนี้ครับวัตถุประสงค์อ่ะคือการเชื่อมให้เกิดบ่อหลอมนะครับและความเร็วที่เหมาะสมในการเชื่อม ถ้าเพื่อนๆเชื่อมเร็วไปอ่ะรอยเชื่อมมันจะปูดขึ้นมานะครับส่วนเพื่อนๆเชื่อมช้าเกินไปนะครับบ่อหลอมก็จะลึกเกิน เห็นไหมครับจะสังเกตว่ารอยเชื่อมก็จะแตกต่างกันนะ ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับอันนี้นะเป็นส่วนที่ผมลากลงนะจะสังเกตว่ารอยเชื่อมเสร็จมันจะปูดๆเนาะส่วนตรงที่ดันขึ้นจะเห็นเกตว่าใช้ไฟเท่ากันเลยระยะเท่ากันเลยความเร็วเท่ากันเลยนะครับ มันจะซึมลงเนื้อเหล็กได้ลึกกว่าเห็นไหมต่อไปคือการฝึกลายเชื่อม อันนี้ผมจะต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดนะ บางคนอาจจะมีความถนัดในการแบบทำลายเชื่อมไม่เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าลายเชื่อมมันจะต้องซ้อนและต่อเนื่องกัน และก็ซึมลงเนื้อเหล็ก เดี๋ยวผมแนะนำลายเชื่อมเบื้องต้นแล้วกัน การเชื่อมอ่ะมันไม่ใช่การส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับ คือจริงๆแบบนี้ได้ไหมก็น่าจะได้แหละแต่ถ้าเกิดแบบให้มันซึมเนื้อดีๆนะครับ เราจะทิ้งโค้งแบบนี้นะครับ แบบนี้ แต่มันมีลายเชื่อมแบบหนึ่งนะที่ผมจะบอกว่ามันหัดง่ายมากนะครับสำหรับมือใหม่นะก็คือลายวงกลมซ้อนกันครับนี่เราจะเชื่อมเป็นวงกลมซ้อนกันแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำสองลายนี้ให้ดูแล้วกันนะเพราะเป็นลายที่ผมใช้ในการทำงานปกติก็คือลายแบบนี้กับลายแบบนี้จริงๆเวลาที่เราเชื่อมนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโออ่ะผมบอกเลยว่ามันจะดูไม่ค่อยชัดนะอันนี้เชื่อมแบบโค้งไปโค้งมานะครับ กับอันนี้นะครับเชื่อมแบบวงกลม อันนี้ไฟต่ำไป เหล็กอันเดียวกันลวดเชื่อมอันเดียวกันระยะเดียวกันนะครับบางครั้งการเชื่อมก็ใช้ไฟที่แตกต่างกันอย่างที่เห็นครับเวลาผมเชื่อมเนี่ยเพื่อนๆอย่าดูตรงแสงนะครับให้ดูตรงคีมคีบนะครับจะเห็นจังหวะการเคลื่อนมือ เดี๋ยวเรามาดูกันเหล็กแบนเลยนะ อันนี้เป็นลายที่เชื่อมแบบเป็นวงกลมนะครับส่วนอันนี้เป็นลายที่เชื่อมโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาถ้าเราทิ้งน้ำหนักมือหรือเราเดินมือเร็วไปอะครับมันจะมีไอ้รูๆแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะแต่ถ้าเกิดเราแบบวนเป็นวงกลมวนไปวงกลมไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมลายมันจะดูชิดกว่าและอีกเทคนิคนึงนะที่ทำให้เพื่อนๆมือใหม่หัดเชื่อมได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็คือเลือกลวดเชื่อมที่มีคุณภาพดีและได้มาตรฐานครับผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะว่ามันมีลวดเชื่อมปลอมลวดเชื่อมราคาถูกที่เพื่อนๆเอามาหัดแล้วมันจะหัดยากมากรวมถึงมันจะมีกลิ่นที่แบบเหม็นมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลวดเชื่อมคุณภาพดีมีมาตรฐานเพื่อนๆจะเชื่อมได้ง่ายคือมันจะอาร์คติดง่ายแล้วก็นุ่มมือมากๆนะครับรวมถึงจะไม่มีกลิ่นให้แสบจมูกแสบตาด้วยครับอย่างลวดเชื่อมตัวนี้ที่ผมใช้นะครับของ kobelco นะครับไม่ว่าเราจะไปถามพี่ๆช่างคนไหนเนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้กันครับผมยืนยันเลยนะถ้าเพื่อนๆใช้ลวดเชื่อมคุณภาพดีมันจะเชื่อมง่ายกว่าเยอะมากๆที่สำคัญคือปลอดภัยกับสุขภาพเวลาเราใช้งานด้วยทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าลวดเชื่อมตัวไหนคุณภาพดีอย่างแรกเลยคือมันจะต้องมีมอก.ครับและนอกจากมอก.แล้วลวดเชื่อมจะต้องมี ISO ด้วย ISO บนกล่องจะเป็นตัวบอกคุณสมบัติของลวดเชื่อมที่ดีตามมาตรฐานสากลจึงทำให้งานเชื่อมของเราคงทนและไม่พังง่ายครับตัวแรกคือสัญลักษณ์ ISO 9001 ตัวนี้เป็น ISO ที่บอกถึงระบบการบริหารจัดการคุณภาพพูดง่ายๆครับตัวโรงงานเนี่ยเขาสามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมาโดยที่ไม่เกิดปัญหาสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าและก็ข้อกฎหมายได้อย่างสม่ำเสมอส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือ ISO 14,001 โดยตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของ kobelco ได้ครับ ซึ่งจะบอกว่าขั้นตอนของการผลิตลวดเชื่อม kobelco เนี่ยลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆครับว่าลวดเชื่อม kobelco เนี่ยก็เป็นสินค้ารักโลกเหมือนกัน
งานเชื่อมที่ดีเริ่มต้นที่มาตรฐานที่ไว้ใจได้ เลือกลวดเชื่อมที่มี ISO เพื่อความมั่นใจทุกจุดเชื่อม
เลือกลวดเชื่อม kobelco ครับ และเพื่อนๆอย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์ ISO บนกล่องด้วยนะครับ
และเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของลวดเชื่อม kobelco สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage และ Line OA ของไทย kobelco Welding ได้เลยนะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการใช้ลวดเชื่อมอีกเยอะเลย
และนี่คือคลิปวิดีโอสำหรับมือใหม่หัดเชื่อมนะครับ ที่ผมรวบรวมเทคนิคที่ผมฝึกในการเชื่อมเอง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่หัดเชื่อมมือใหม่นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งหัดเชื่อมครั้งแรกนะครับ ก็ลองเลือกลวดเชื่อม kobelco ไปใช้งานดู เพราะว่าตัวนี้ทำให้ผมหัดเชื่อมได้ง่ายจริง ๆ ใครได้ทดลองวิธีที่ผมแนะนำแล้ว หรือได้ลองใช้ลวดเชื่อม kobelco ตัวนี้แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 800,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย